โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนแล้ววันนี้ครับผมพี่จะพาไปตีแพ็คเลื่อยเปื่อยรายวันกันอีกแล้วนะผมมา จัดเลยครับผมวันนี้เอาแบบด่วนๆเลยฮะ <laughs> เพราะว่าวันนี้โอ้โหแพ็ค <laughs> ไม่ได้ดูแพ็คมาก่อนนะฮะผมวันนี้พี่ก็จะมาลงอยู่แพ็คแรกนะครับผมเป็นแพ็ค DNA นะครับผมซึ่งอันนี้ได้ DNA เยอะอยู่นะ พี่ว่าวันนี้จะมาเก็บแพ็คแบบไอ้นี่แล้วหน่อยโอ้โหแพ็คไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับผมไม่เป็นไรฮะดีครับผมแพ็ค DNA ครับผมส่วนตัวนะครับผมที่เวลาเราจะใช้นั่นก็คือ ดีครับผม กระจกเงาสองด้านนะครับผมหรือว่า เห็นไหมใช้ตัวไหนมันก็คือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันแบบว่าเป็นเงาสะท้อนของเรานะครับผมใช้ตัวไหนมันก็จะเจอตัวนั้นแหละครับผมนี่ก็เป็นแพ็คนี้นะครับผมส่วนแพ็คที่สองนะครับผมก็เป็นแพ็คเจ้าหมาน้อยนะฮะเป็นพวกสัตว์โลกยุคน้ำแข็งนะครับผมได้ดิ อย่างนั้นก็ได้อยู่นะแพ็คเนี่ยโอเคครับผมถึงมันจะเป็น super rare แต่เราก็ต้องเก็บใช่ไหมทุก super rare ทุกตัวครับผมพี่จะรีวิวหมดมาจัดครับผม ก็อย่างที่บอกนะผมพี่รีวิวอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัว rare ตัวอะไรนะผมถ้า level max เมื่อไหร่ก็เอามาจัดครับผม ส่วนตัวแรก ทำไมรอบแรกมันแบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมรอบแรกมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ตัวพี่ทุกวันนี้มันไม่ได้แล้วนะผมมาจริงๆแล้วเนี่ย นี่คือรอบแรกนะผมทุกคน ฮ่อ อีกตัวเป็นแล้วเจอสีม่วงวิบวับด้วยนะทำไปเล่นไป อีกตัวเป็น งูมันจะไหวไหมเนี่ย โอเคไปเถอะ <laughs> คิดเยอะครับผม คือมันไม่สมดุลเลยว่ะจริงๆเดี๋ยวนี้ AI มันไม่ค่อยสมดุลกับเราเลยจริงๆว่ะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็แพ็คหน้าผมมันจะเก่งตามความแบบว่าความเก่งของเด็กเรานะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดแบบว่าเด็กยังไม่ค่อยโหดมากก็จะเบาเจอเบาๆนะครับผม แต่ของพี่ก็ว่ายังไม่ค่อยโหดมากทำไมกูเจอแบบ <laughs> มาแล้วผม เปลี่ยนตัวมาเฉย ไม่หวดด้วยครับผม เอาละฮะ อุ้ยกันหนึ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่ สอง โอเคตีหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหเราไม่น่ากันสองเลยว่ะจริงๆแล้วอะเสียแต้มฟรีๆนะผม เสียดายแต้มไม่ใช่เลยหรอก มาเอางูไว้แทง <laughs> ตอนนี้งูเป็นแทงไปก่อนนะครับผม4โอ้ยหวดเลยครับผม โอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โห มันหวดเลยอะ อะไรกันครับเนี่ยได้ดิอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไปก่อนครับผมไอ้ตัวลูกตุ่มเนี่ย กิฟโทดอน แล้วก็มีไอ้โอ้โหวูลลี่แมมมอส แล้วก็ไอ้ตัวม่วงวิบวับตัวม่วงวิบวับไม่เท่าไหร่นะผมเลเวลยังน้อยอยู่ ไปนอนไปนอนมันก็เอาตัวมาพอดีแหละแต่มันแบบโอ้โหรอบแรกมันไม่น่าจะเอามาขนาดนี้ไงตัวพี่ไม่มี <laughs> ตัวพี่มีไม่เยอะนะผมไอสัตว์โลกเนี่ยสัตว์โลกแบบ โอ้โหตีโอ้โหมันตีมิดเลย <laughs> ไม่เว้นให้พี่บ่นบ้างเลยเฮ้ย ก็นะผมพวกสัตว์โลกยุคน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องเริ่มปั้นมันบ้างแล้วไม่ค่อยมีตัวนะครับผม ส่วนใหญ่ไปปั้นในพวก ไดโนเสาร์น้ำกับไดโนเสาร์บกนะครับผม มา ไปนอนก่อนนะไอ้ช้างน้อยปึ๊บ ปึ๊บนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไปดิ โอเคครับผมม่วงวิบวับ <laughs> สวยสวยมีเลือดผสมด้วยใช่ไหมเราเนี่ยชื่อมาแต่เริ่มโอ้ย แล้วมันไม่ตีอย่างเงี้ยโอ้โหเราเอาชัวร์แล้วกันนะผม เอาไว้ก่อนนะ โอ้โหมันกันสองแล้วก็เป็นชาร์จสองเรียบร้อยฮะ มันเก็บแบบนี้ ดันละดันละ โอ้โห ยังมีกักได้ดิไอ้หนูกักแบบนี้กักแบบนี้ก็ไปนอน กักแบบนี้ก็ไปนอนวุบ วุบเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกนะครับผม ได้อยู่ โอเคก็รอบแรกถือว่าพอได้ครับผมมารอบสองฮะ โอ้ย รอบสองมาขนาดนี้แล้ววะ รอบแรกก็ยังพอได้อยู่ครับผมแต่รอบสองโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย ทำไม <laughs> เวลาเราชนะธาตุเหมือนไม่ชนะธาตุมันหรอกเอาจริงๆแล้วอะ เหมือนไม่ได้ชนะธาตุมันนะครับผม ไฮยาโนดอนเอาไปตบกับไอหมาตัวข้างหลังนะครับผมแต่มันจะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวช้างออกตัวหนึ่งครับผมใส่เสือเข้าไป อย่างเงี้ยน่าจะพอสูสีพอได้นะผมไปจัดครับผม เพราะว่าปกติ AI มันก็ไม่ค่อยเอาตัวสมเหตุสมผลกับเรามาอยู่แล้วนะแต่ว่าข้อได้เปรียบของเราก็คือเราได้เลือกตัวไปบวกกับมันแค่นั้นเองครับผม แต่ตัวมันเนี่ยก็โอ้โห แล้วดูดิรอบ2นะเว้ยแล้วกว่าจะรอบ3รอบ4ตัวพี่จะเหลือไหม <laughs> เปลี่ยนตัวมาแล้วผมไอหมามานะฮะ โอ้โหลงมาตบ รอบนี้มันลงมาตบเลยว่ะโอเคได้อยู่ รอบนี้มันลงมาตบเลยครับผมทุกคน2มา ไหนๆก็ตบแล้วเอาซะหน่อย ไหนๆก็ตบแล้วเอาซะหน่อย เรียบร้อยฮะ โอเคเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้พอได้อยู่นะผม อ๋อแต่ยังไงเราก็ต้องให้ช้างพีชีพแหละ หมาผมเราให้มันตีเกินแต้มหนึ่งก็ไม่ได้นะอันเนี้ย แล้วมันก็ <laughs> แล้วมันก็ไม่ตีด้วยนะผมไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยกันอีกแล้วฮะหนึ่ง โอเคมันยังเหลือเศษหนึ่งมาอีก โอเคมันตีมันตีหมดยังดีหน่อยครับผมที่มันตีหมดนะ ถ้ามันเหลือที่จะเดือยเรานะผมหมาแล้วให้เสือ เดี๋ยวนะผมเราแพ้ธาตุอยู่เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนตัวเอาไฮยาโดดอนมาก่อน ไฮยาโดดอน จัดการมันซะหน่อยนี่หนู มันตีหมดแล้วเนี่ย โดนไอ้หนูโดนไอ้หมาน้อยเองจะมาสู้กับหมาใหญ่ได้ไงฮะจะมาสู้กับหมาดุได้ไง แล้วก็ไอ้นกเอี้ยงลงมาผมยังไงมันก็ต้องตบเราตายอยู่แล้วทิ้งทวนไปเลยครับผม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยไปดิ โอเคครับผมมันลงมาฮะเพราะว่าเราทิ้งทวนไว้แล้วนะผมเพราะยังไงก็ตายครับผม มันชนะธาตุด้วยไง เอ้ยตี โอเคโอเคได้อยู่มันตบมันตบมันตบหมดเลยนะผมเวลามันตบเนี่ยอย่างนี้ก็สวยสิไอ้หนู อย่างนี้ก็เสือกินไก่ครับผมเนี่ย <laughs> เสือกินไก่ก็มาว่ะ เดี๋ยวให้ไอ้นี่ตบปุ๊บแล้วไอ้ตัวนั้นลงมามันไม่น่าจะตีเราได้เยอะหรอกนะเอาจริงๆแล้วอะเพราะว่ามันแพ้ท่าเรานะผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคมันตบไม่ตายหรอกมันมีแค่4แต้มยังไงมันก็จะนี่ไงจะปบไปก่อน แล้วก็ไอ้ไก่เอี้ยงตัวสุดท้ายครับผม ไอ้ไก่เอี้ยงตัวสุดท้ายเองตบข้าไม่ตายเฮ้ย ยอมรับมันแต่โอ้โหแล้วมันไม่ตบด้วย มันไม่ตบด้วยนะครับผมทุกคน ได้ดิอย่างนี้ก็บอกว่าได้ดิไอ้หนู ปุ๊บว้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผมโอ้โหดูท่าเขา โอเคก็จบไปในรอบที่2ครับผม เสือเขี้ยวดาบนะครับผมทุกคนว้าว ได้อยู่ครับผมยังไหวครับพี่ยังไหวครับผมรอบ3 คุยตัวแบบนี้เลยเหรอโอ้ โห แล้วตัวพี่ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วดูจะเอาแบบ โอ้โหเอาไอ้ไก่เอี้ยงไปตู้อะถามได้ไหมมันทำได้ไหมก็ไม่ได้ทุกคนใช่ไหม โอ้โหแล้วตัวก็ไม่ค่อยมี <laughs> ต้องปั้นมันขึ้นมาแล้วนะผมAI ก็เห็นว่าดูว่าตัวข้าไม่ค่อยมีเองก็เบาๆหน่อยก็ได้ นี่รอบ3เองนะเนี่ยยังไม่ถึงรอบ4เลยนะ ต้องเจอขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย คือทุกคนดูเผินๆอาจจะไม่ได้แบบดูเจอตัวที่โหดเหมือนไอ้พวกไดโนเสาร์ใช่ไหมที่พี่แบบบวกนะผมไดโนเสาร์พวกบนบกอ่ะ อันนี้มันยุคน้ำแข็งที่ตัวไม่ค่อยมีมันเลยตัวเบาหน่อยอะผมแต่ก็ยังโหดกว่าของพี่เยอะนะครับผม AI เนี่ย ปั๊บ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  ตัวแรกชนะธาตุแต่ก็ดูเหมือนจะนอน โอ้ยอย่างนี้ สมเหตุสมผลกว่าไหมไปครับผม ปึ๊บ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 เมกาทีเลียมอีกโอ้ไฮยาโดรอนมัน วิบวับมาแล้วครับผมทุกคน ไฮยาโดรอน ดืดดืดดืด ดืดดืดดืดโอ้โห โอ้โหมาถึงตบเลยครับผมทุกคน ดืดดืดดืด ดืดดืดดืด ตบพี่แบบนี้ ก็เอาให้มันแล้วหน่อยไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะยังไงไอ้ตัวนั้นลงมานะผมไอ้ยีราฟคอยาวนั่นน่ะที่มันผสมนะครับผม feel hybrid เนี่ยมันก็ลงมาตบเราตายอยู่แล้วใช่ไหม เอาไอ้หมาทิ้งไปก่อนครับผมไฮยาโนดอนแก ไปนอนไปนอน แต่จริงๆแล้วช้างน้อยเราจะไม่ไหวนะผมดูท่าแล้วเนี่ย ตีหนึ่งแล้วมันยังเหลือโอ้โหแล้วมันยังเหลือแต้มอีกไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกกว่าที่บวกก่อน แต่เก็บไว้ก็ไม่ได้นะแล้วดูตัวโอ้โห พี่ต้องคิดดีๆหน่อยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไฮยาโนดอนลงมาไฮยาโนดอนมันชันไอมันเสมอธาตุอยู่นะผมแต่ว่า ช้างเราชนะธาตุแต่เหมือนไม่ชนะธาตุนะ <laughs> damage มันจะไปถึงได้ยังไงวะเนี่ยแล้วถ้าพี่ทิ้งทวนให้ไฮยาโนดอนมันจะตบไอยีราฟตายได้ไงวะเนี่ย มันทิ้งทวนก็ไม่ไหวนะผมทุกคน โอเคลงมาแล้วผมงูเลื้อยมาแต่ไกลเลยฮะ สอง ปุ๊บโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ครับผม ห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไฮยาโนดอนมา ยังไงไฮยาโนดอนก็ไม่ควรตายนะผม แต่ว่าถ้าเกิดเราบวกไปยังไงก็ไม่รอดนะเนี่ย โอ้ย5 แต้มครับผม โอเคมันเปลี่ยนตัวอีกแล้วฮะ4โอ้ยตี2เก็บไปชาร์จ2ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมันขยันชาร์จเป็นอย่างยิ่งเลยนะเว้ย AI เนี่ย ปึ๊บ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  ถ้าช้างมาถึงช้างมาโอ้โหดูดิตอนนี้มันสะดุ้ง damage ไป700แล้วนะผมมันหวดแค่2 ทีก็จบแล้ว ยังไงเราก็ต้อง back ไว้ก่อนนะผม ปึ๊บ6โอ6นานนะครับโอ้โห มันตาม step เลยนะโอ้ยมันเปลี่ยนตัวอีกแยะ <laughs> เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปนะผม แล้วมันตีแค่3โอ้โหแล้วมันยังเหลือ2ไว้อีกอะทุกคน อะไรกันครับเนี่ยมันยังเหลือ2ไว้อีกนะเนี่ย เอาไปชาร์จไหมไอ้2เนี้ยเอาไปชาร์จไหม เดี๋ยวพี่จะลองตีแบบ กลัวด้วยมันเอาไปชาร์จกลัวมันไม่ชาร์จแต่กลัวมันแบบว่าพอเราตีมันกันนะผมพอเราแบบว่ากันมันชาร์จนะฮะ เดี๋ยวรู้เลยดูดิมันจะเอาไปชาร์จไหมเพราะมันเหลือ2 แต้มนะปกติโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไปดีเรียบร้อยเฮ้ย โอ้ โหคิดผิดนะผมไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอย่าตีนะเว้ย โอ้โหรู้งี้น่าจะกันหมดโอ้โหกู โอ้โหคำนวณพลาดลืมไปโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ยขออภัยเลยครับผมรอบนี้ไม่ตัดออกนะ พี่ขอไม่ตัดออกนะเมื่อกี้พลาดจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับผม ไอ้บ้าเอ้ยคิดผิดนะครับผมแทนที่พี่จะกัน5พี่ลืมไปว่ามันถ้ามันชาร์จ2มันต้องเป็น6ใช่ไหมแล้วถ้าพี่กัน5มันยังจะรอดนะผมแต่นี่พี่ไม่ได้กันไงโอ้โห แล้วไปปล่อย1 แต้มเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้ยได้บ่นตัวเองเฉย ตัวก็ยิ่งไม่ค่อยมีอีกโอ้โหมารอบหน้ายังไงก็ต้องแบบ ฟื้นตัวขึ้นมานะผม ต้องสลับตำแหน่งหน่อยไหม อะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยเลยฮะทุกคนแต่อย่างที่บอกแล้วผมเกมมีแพ้มีชนะพี่ไม่ขอตัดแล้วกันนะผมไปครับผม เพราะว่าพี่พลาดก็คือพี่พลาดไง ทุกคนลุ้นตามกันคงแบบโอ้โหพี่ฮะทำไมมึงไม่กัน <laughs> ทำไมพี่ไม่กันวะเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ย คือบางทีพี่ก็กลัวแบบว่า ถ้าเกิดกันหมดแล้วมันจะไม่มีแต้มตีมันด้วยไงเพราะเราไปธาตุไง โอ้ยคิดเยอะไปครับผม ส่วนหนึ่งก็คือลืมด้วยแหละ มารอบนี้ครับผมรอบนี้เอาดีๆนะ ขนาดเมื่อกี้รอบเมื่อกี้พี่ก็ใช้สมาธินะพี่ไม่ค่อยบ่นใช่ไหมพี่ก็ใช้สมาธินะเพราะว่าเจอแบบโอ้โห AI มันแบบ เบบ ยังไงมันก็ยังไม่ตียังไงมันก็ตีเราตายยังไม่ได้นะผมถ้าจังหวะที่มันตีเราตายไม่ได้เราก็ชาร์จไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคมันตีหมดว่ะทุกคน เอาละฮะผม มันตีหมดแบบนี้ ฟึบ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  ถ้าเกิดว่ามันตีเราตายปุ๊บ ไอเสือนะผมไอเสือเขี้ยวดาบลงมาตะปบเลยนะฮะ แล้วมันยังไม่ตีเลยนะป่านจะนี้ละ <laughs> ป่านจะนี้ละ แล้วมันเหลือแต้มเต็มแม็กด้วยนะผมมันอาจจะกัน2ชาร์จ2โอ้โหกัน1ครับผม อ๋อ <laughs> แต้มมันยังไม่ถึงนี่ว่า นึกว่ากัน2ชาร์จ2โอเคโอเค โอ้ <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้มามันยังเหลือไว้1นะผมไฮยาโดดอนลงมานี่ตะปบพี่แน่นอนเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อไว้ด้วยไม่รู้ละรอบนี้ตีเผื่อกันเผื่อตลอดเลยนะฮะจะไม่ให้เกิดแบบรอบที่แล้วแล้วนะผม คิดเยอะไปกว่ารอบที่แล้วอ่ะ ปึ๊บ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 งูลงมางูไม่มีพิษมีภัยหรอก <laughs> งูมันไม่ค่อยน่าจะเบาสุดในทีมแล้วล่ะงูเนี่ย ไปนอนในหนู ไปนอนไปนอน มาแล้วผมนี่ ที่ทิ้งทวนไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีทางพลาดนะครับผมรอบที่แล้วก็เงี้ย <laughs> รอบที่แล้วก็ทิ้งทวนนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ มาแล้วผมไฮยาโดดอนนะฮะ โอ้โหมันเล่นเราล่วงเร็วมากเลยครับผม เพราะฉะนั้นไอ้หนู ให้รอบนี้สบายบือตะดือโบได้ว่ะ รอบนี้บอกเลยว่าสบายบือตะดือโบได้ว่ะเมื่อกี้คือแบบ คำนวณพลาดเฉยๆครับผมทุกคน <laughs> แม่เรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีเหลือไอ้งูตัวเดียว เหลือไอ้งูตัวเดียวจะทำอะไรพี่ได้ไอ้หนู กดยอมไปเลยได้ไหม AI กดยอมไปเถอะ เฮ้ย โอเค โอเค ได้ดิไอ้หนูเจอท่าไม่ตายด้วย ผม ไปนอน แงมแงม แงม แงมเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่3ครับผม ถือว่ายังเบานะถ้าพี่ใช้ตัวแบบดีๆหน่อยนะผมคือแบบ รอบนั้นคือพี่ก็ว่าพี่เกือบจะชนะแล้วถ้าพี่กันแหมมันคิดโนะมันแบบโอ้โหกันไม่ถึงนะผม เอ้ยแล้วตัวพี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยยังไงรอบนี้ก็ต้องชุบขึ้นมานะครับผม ต้องไปปั้นเพิ่มแล้วคือเราอ่ะมันมีตัวแค่ดีเว้ยแต่คิดดูดิเราต้องสู้กับ AI ทั้งหมด4รอบ12ตัวใช่ไหม4 3 12นะครับผมคือตัวก็ไม่พออยู่แล้วเพราะจริงๆมันเก่งแค่อยู่ 3-4 ตัวครับผม <laughs> มันมีตัวโหดมาแค่ 3-4 ตัวนะฮะในเด็กเนี่ยคือแล้วจะให้ไปตีกัน12รอบให้พอชนะมันก็ยุ่งยากอยู่นะครับผมทุกคนอย่างเงี้ยเอาไปได้ไหมอะ ถามดิจะพลิกเกมยังไงเอาถามเลย <laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นต้องปั้นตัวนะฮะทุกคนต้องเริ่มปั้นทีมนะฮะผมพี่ก็ปั้นมาแล้วฮะแต่ว่า ไม่ค่อยได้ปั้นพวกเนี่ยครับผมสัตว์ยุคน้ำแข็งนะฮะ ก็ความผิดพี่เองครับผมที่ไม่ปั้นมันขึ้นมานะเพราะฉะนั้นครับผมเดี๋ยวจะเริ่มปั้นแล้วฮะ ตอนนี้ก็เอาจัด level max ไปแล้วนะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม คอยาวเลเวล40นะครับผมคอสั้นนะ <laughs> ไม่ใช่คอยาวคอสั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวสลับตำแหน่งนะ ปึ๊บมันไม่น่าจะอยู่อย่างนี้ มันน่าอยู่อย่างนี้ไปครับผม มาตัวแรกไอยาโนดอนมึงออก2รอบ <laughs> ออก2รอบแล้วนะไฮยาโนดอนเนี่ย เดี๋ยวให้เมกาเดเลียมแทงไปก่อนนะครับผมน่าจะพอไหวไหมน่าจะยืนไหวอยู่มั้ง โอ้โห เก็บด้วยนะผม เก็บแบบนี้ก็หยองได้เลยนะ เอ้ยมันกันหนึ่งครับผมโอเคชาร์จหนึ่งฮะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย จะเก็บไปถึงไหนเนี่ย โอ้ มันก็เกินไปบางที AI มันชาร์จก็เกินไปนะเราเนี่ยฮะ แต่ยังไงพี่ก็คือยังรีบไม่ได้นะผม โอ้ยหนึ่งกันหนึ่งมา เราทิ้งทวนไว้แล้วนะผมเดี๋ยวให้มาเจอกันไฮยาโนดอน2ตัวมาเจอกัน ตีหมดแบบนี้ก็ได้ดิไม่เป็นไรครับผมเมกาดิเลียมแทงไป มาแล้วผมไฮยาโนดอนลูกพี่นะฮะ มากัดกันแล้วหน่อยดิไอ้หนู มากัดกันแล้วหน่อยดิไอ้หนู แล้วมันเหลือเมกาโลเซลอสมานะผมไอ้กวางนะฮะแล้วมันจะลงมาตบเราใช่ไหม มาตบไม่ได้เลย มันแพ้ธาตุด้วยนะผมมันตบไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไอ้ไก่นะไอ้ไก่กินเราได้นะผมเดี๋ยวไอ้ไก่มันมากินเรานะผมแล้วก็ให้ไอ้เสือเขี้ยวดาบจัดการไปแล้วกันนะผม ประมาณนี้ step ประมาณนี้ ไปนอนก่อนในดูไปแบบ เรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี มาแล้วผมไอ้กวางน้อยนะฮะมาให้เรากิน <laughs> มาให้เรากินแท้ๆโอ้โห เอาเรื่องว่ะ ให้เขาเก็บจริงเก็บจังว่ะ step 2ชาร์จ2อีกแล้วใช่ไหมเราเนี่ยป้องกัน2ชาร์จ2อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เขารู้ทันกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะ AI ช่วงนี้ <laughs> AI ช่วงนี้เขารู้ทันกันหมดแล้วนะ ไอ้ไก่มาก็คงจะตีเราตายเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังเหลือเสือเขี้ยวดาบอีกตัว โอ้โหโอ้โห โอ้โห step เดิมแต่ เราไม่น่าใจชะล่าใจเลยโอ้โห โอ้โหมันตียัดเลยนะครับผมเราไม่น่าชะล่าใจเลยเมื่อกี้ก็รู้มันจะใช้ step เดิมแต่แบบ พี่อยากลองดูไงเผื่อมันไม่กันไงเผื่อมันอยากเปลี่ยน step อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนี่เป็นไงเผื่อ เป็นไงเล่าหลอกให้ตายใจหนูรอบแรกล็อกหลอก AI นะผมรอบ2 AI ยังทำตัวเหมือนเดิมฮะ ก็นอนไปดิ สี่ครับผมโอ้โห มันตบบิดเลย ไม่เป็นไรครับผมนี่เป็นไงสไลด์มาแต่ไกลเลยครับผม เจ้าเสือเขี้ยวดาบนะครับผม ไปนอนในหนู ปุ๊บโอ้โหท่าเร็วเกิน โอเคก็จบไปในรอบที่4ครับผม รอบท้ายนะฮะโอ้โห ท่าหนูนี่มันเร็ว <laughs> พูดไม่ทันเลยอ่ะ โอเคครับผมวันนี้ได้แล้วนะผมนี่เจ้า megistotherium นะผมเรียกได้ว่าเป็นหมาเลยนะฮะหมาเป็นหมาเลยนะผมตัวนี้พี่มียังวะ ก็จริงๆแล้วอ่ะพี่ก็มีไดโนเสาร์หลายตัวนะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเยอะเลยนะผมมันต้องใช้เวลาในการเปิดไง นี่ครับผม super rare นะฮะ ว้าว ได้ JW ไม่เท่าไหร่ครับผมไม่เป็นไร ปลดล็อกครับผมนี่สามารถซื้อได้ด้วยนะผมก็ถ้าเกิดจะใช้ เป็น level max ต้องมี8ตัวใช่ไหมเวลาไดโนเสาร์เราจะเป็น level max มันต้องมี8ตัวนะครับผม <laughs> เอ้ยเด้งปิดท้ายกันเลยทีเดียวโอเคครับผมทุกคนนี่พี่มีหลายตัวอยู่นะเจ้าหมาน้อยนะผมไม่ใช่มีดูดิไดโนเสาร์พี่ยังเหลือที่ยังไม่ได้ฟักอีกเยอะเลยนะผมแต่อย่างว่าเวลาฟักไข่มันมีเวลาเนาะก็ค่อยๆทยอยฟักกันไปครับผมโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมอย่าลืมลงกันนะฮะ